ออกมาเก่ง โอ้ครับซองเลยครับมาถึง เก็บโดยเก่งครับ เบนหลอกไปได้ลูกนี้ครับมีต้าบล็อกไว้ไม่ได้ครับ
โซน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 
โดนสิครับรอจ้องรอนานแล้วฮะ ยังได้ครับ จังหวะโตหลุดไปแล้ว สอดมาครับน้องเจมหลอกตั้ง ยัดกลางไปวีโก้สองครับ ยังเก็บได้ ลูกนี้ไม่ได้ครับวีโก้ครับขยันมากไปคืนมา น้องเจม มาตาครับตาโพสขอรอครับเรียบร้อย มันต้องเอาสักหน่อยครับ
เอิร์ดเอิร์ดเอิร์ดขึ้นมา
มาเก่งครับโทมัส ออกข้างหนึ่งร้อยแปดสิบจากอูครับ ส่งให้เพื่อนซะงั้น วีโก้ถือบอลมา
โก้
มาที่เอิร์ธ ตา วิ่งสอดหลัง ไม่มีใครมาเอาบอลครับแผนล้วนนิดหน่อยครับ น้องเจมาครับยกสามคะแนนลูกนี้ แอร์บอลไป ทับครับ โอ้ข้ามมาเป็นศาสตร์กลางมาครับโทมัสขึ้นลูกนี้ไม่ได้ยัง rebound ได้ซ้ำลูกนี้ไม่ได้ครับ กดดันครับวีโก้ไปน้องเติ้ลลากไปคู่กับตาครับยกข้ามมาน้องเจมส์หลอกตั้งยิงลูกนี้ ตาเก็บได้ ยัดกลางครับมีเอิร์ธเพียวๆครับสองคะแนนไม่เหลือฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออก เบนครับเจอตาไดเข้าไป ไม่ได้ครับ สันไปนิดน้องเอิร์ธครับตีคู่ไป มีน้องเติ้ลรออยู่ สามคะแนน ยัง rebound ครับน้องเติ้ลซ้ำโดนบล็อกครับพี่เก่งครับบล็อกไปหนึ่งดอก โทมัสลากไปเองครับ ส่งมาเก่ง โอ้ลูกนี้ ยังไม่มา เออดึงจังหวะ มาเติ้ล หลอกไปหนึ่งที่ โดนหวดไป
ตาตาตา
เอาครับทั้งสองฝั่งครับส่งทับตัวจ่ายเบอร์หนึ่งครับ กับตัวยิงสามเพิ่มเติมครับของฝั่งหัวหิน
ปลายปีนี้ปลายปีนี้ผมผมจะเก่ง
เจมส์สามคะแนน ยังไม่มา ใหญ่เข้ามือครับน้องเอิร์ธซ้ำไม่ถึง วิโก้ ไม่มานก เจมส์มาวิโก้หลอกไปหนึ่งที่ตัดไปหนึ่งดอกครับ โยกหน้าท้องไปหนึ่ง
สี่สี่ห้าโมงได้อยู่แล้วเพราะว่าฟุตบอลก็สี่โมง
ไม่ถึงฮะอ้าวบังลายนิดหน่อยฮะ ไม่เป็นไรครับกองเชียร์ยังสนับสนุนเต็มที่ครับ โดนกดดันครับ โตหลอก มาเก่งโทมัส ตั้งยิง ไม่เหลือครับ เอิร์ธมาเจม เจมยัดไปนุกหมุนลูกนี้เทคขึ้น ยังไม่ได้ มาที่โต ข้ามมาอู คืนมาที่โทมัส ตั้งยิง ไม่ได้สั้นไปนิดครับเก็บตัวเก่งครับ เป็นได้ไปเองขึ้นยกลูกนี้โดนไปหนึ่งครับ ฟาวลงด้วยฮะ ขยับมาแล้ว แปดต่อสามสิบห้า
จัสตินจัสตินจัสติน บอกงี้เอานะบอกงี้เอานะเออ
ถือว่าเป็นข้อเปรียบเลยครับ
เฮ้ยกล้องกล้องกล้อง
ลูกนี้ จะเอาไหม สาดหลังไป เก่งโดนโฟดครับ จัสติน โทมัส ได้ครับ
หมดเวลาก่อนนะฮะ มันดังก่อนนะไม่นับนะ
สองคะแนนจากเอิร์ธ จังหวะชิบะนก ดอก กลางยิงจากเจมส์ สั่นไปนิดนึง
เออนั่งเร็วเร็ว
Once upon a time, you were by my side. I wish I could have known that I should hold on tight to every single word, to every summer night. I wish I
ล็อกไปเก่ง
forever was a lie.
เป็น สามคะแนนไม่ถึงปิโก้เก่ง มาน้องเจมส์ลากมาเอง ยกมาส่งง่ายไปนิดครับ กัน ครับ ต่อ สามคะแนนไม่ถึงครับ เก็บได้ ยังไม่ได้ฮะ ตรงนี้โทมัส อ่า สามคะแนน ลูกชูสูงสุดครับห่างกันแค่เดียวครับขึ้นมาครับ น้องตาเก็บได้อ้าวโดนเกี่ยวติดมา โทมัสไขว้หลังไปไม่เจอใครโดนเท้า ลูกนี้อูซ้ำ ไม่ให้ ยกมาโดนหวดครับพี่เก่งเอาเองครับหลอครับลูกนี้โดนเบียดล้มไป ไม่ได้ครับ เบนหมาเก่ง โทมัส สาด ตักโดนฟาวครับ ลูกที่สอง อ้าว ได้แก้ตัวครับ เปลี่ยนตัว เอาปิโก้เข้าไปน้องตะ มานั่งพักผ่อน ลูกฟรี เรียบร้อยครับ มีโอกาสได้แก้ตัวก็เอาสักหน่อย เอามาครับจัสตินครับข้ามมา น้องเติ้ล น้องโอครับ หวดไปหนึ่งทีไม่หลุดโดนเกี่ยวจากข้างหลังยังดื้อฮะ สี่สิบหกวินาทีฮะ คืนยกลูกนี้ ซ้ำลูกนี้ได้ไหมยัง rebound ได้ไหมได้ครับวีโก้ไปแล้ว สี่ต่อสองครับตาออกบอลขวา ติด ตั้งยิง ไม่ได้ฮะ ยี่สิบวินาทีฮะ สิบห้าวิฮะ โอ้ลูกนี้มา สาม สองหนึ่ง โอ้ย